ต่อมานะครับ แล้วก็มาดูกันที่ข้อ 51 เลยก็ได้นะครับ ถ้าเซต A เป็นเซตของจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 50 และ B เป็นจำนวน เอ้ย และ B เป็นเซตของเลขคี่ตั้งแต่ 1 ถึง 50 จงหาว่า A sec B มีสมาชิกกี่จำนวน ข้อนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ เราแค่ต้องท่องจำนวนเฉพาะให้ถึง 50 ได้ ซึ่งก็เขียนเลยครับ มันก็จะมี 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 แล้วก็ 47 นะครับ ซึ่งถ้าเราท่องได้แบบนี้เนี่ยง่ายเลยครับน้อง ก็นับเลขคี่เลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 จำนวนเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องนับแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า 2 เนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะหรือ prime number ที่เป็นเลขคู่เพียงจำนวนเดียว เราก็แค่นับจำนวนที่มันเหลืออยู่นะครับ คำตอบก็คือมี 14 จำนวนนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่รู้นะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้เนี่ย เขาจะนับ 1 เข้าไปด้วย ซึ่งพอนับ 1 เข้าไปด้วยเนี่ยก็มีช้อยหลอกนะครับ แต่ต้องโน้ตไว้หน่อยนะครับว่า 1 เนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะ โอเคไหมครับ